JK โนนำเสนอให้ชมกับที่ดินเชิงสไตล์บ้านสวนนะคะ ไว้พักผ่อนทำเป็นคาเฟ่ได้ค่ะทุกท่าน พื้นที่ขนาด 2 ไร่เลยค่ะ พร้อมบ้านสวนนะคะ บรรยากาศ แนวสไตล์คาเฟ่ค่ะ ประดับตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยนะคะ 2 ห้องนอนค่ะ 1 ห้องเก็บของ 1 โรงจอดรถ 1 ห้องน้ำ 1 ครัวโบราณ และ 1 ลานนั่งเล่นนะคะ มีดอกไม้ด้วยค่ะ มีสวนผักด้วยนะคะ พื้นที่ 2 ไร่ ราคา 1,750,000 บาท ค่าโอนคนละครึ่ง ตั้งอยู่ที่บ้านหนองจิก ตำบลหนองแวง อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นค่ะ ท่านใดชื่นชอบธรรมชาติอยากซื้อไว้นะคะ ไม่ว่าจะเก็บไว้เก็งกำไร ไว้พักผ่อนนะคะ หรือว่าจะซื้อไว้สำหรับให้ลูกให้หลานวิ่งเล่นนะคะ ท่านก็สามารถนัดชมพื้นที่ได้ค่ะ ติดต่อโดยตรงได้เลยค่ะ คุยเจรจาโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ JK โนใส่เบอร์โทรให้ท่านเรียบร้อย เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อกับผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ